ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้า ข้างในวิหารก็มืดลงแต่เมื่อพวกนางเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าแสงจากดวงตะวันเจิดจ้ายิ่งขึ้น โดยดวงจันทร์และดวงดาวประดับแสงกัน หากว่าเป็นโลกภายนอกคงมีแต่ดวงจันทร์ที่เจิดจ้าส่วนดวงดาวจะค่อยๆรีลงทว่าในวิหารนี้ทั้งดวงจันทร์และดวงดาวต่างก็ มีแสงเจิดจ้าด้วยความงดงามวิจิตรให้แก่กันและกัน ทำให้ทะเลดาวบนเพดานนั้น ยิ่งน่าหลงไหลเข้าไปอีก ชินมูไม่ได้กลับเข้าไปในวิหารแต่เขาโผล่หัววัวยักษ์ขึ้นมาข้างหลังดวงจันทร์และเด็ดมันหายไป สองสาวเห็นแล้วก็ขัดใจเจ้าหมอนี่ไม่รู้จักว่าอะไรหวานซึ้งเลยสักนิด หากว่าใต้วิหารนี้ยังมีแสงดาวและแสงเดือนให้เจ้ามากระซิบพอดรักสักนิดข้าก็คงหลงคารมจะได้เป็นโลกของเราสองคนไม่ดีหรืออย่างไร แน่ละอย่างแรกข้าต้องหาวิธีตะเพิดนางเท้ากีบน้อยข้างๆข้าให้ไปไกลๆก่อน ไม่นานนักทั้งคู่เองก็ได้ยินเสียงงัดกระเบื้องกระจกที่ปูหลังคา ท้องฟ้าในวิหารค่อยๆหายไป หัววัวใหญ่ก็โผล่ออกมาทางนู้นทีทางนี้ที และค่อยๆเด็ดดาวออกไป หมู่ดาวเริ่มลดน้อยถอยลงจนกระทั่งหนึ่งชั่วโมงให้หลังท้องฟ้าเหนือวิหารก็โล่งแจ้งทั้งดวงดาวดวงเดือนดวงตะวันล้วนถูกฉินมู่เด็ดไปจนหมด สองสาวออกจากวิหารและเห็นมุกเรืองแสงกับลูกตาสองดวงกองอยู่สูงเป็นภูเขา ดวงตาทั้งสองนั้นสูงราวๆหนึ่งวาครึ่งจึงสูงยิ่งกว่าพวกนางดวงตาทั้งสองเหมือนกับสร้างขึ้นมาจากหยกและดูไม่เหมือนลูกตาเลือดเนื้อ ดังนั้นมันน่าจะถูกสลักออกมาจากหยกชั้นดีหลิงวี่จิ้วเดินเข้าไปดูและเห็นว่า มันมีรอยอักขระรุนจำนวนมากสลักซับซ้อนในดวงตานี้พวกมันน่าจะเป็นรอยพายุหะชนิดใดชนิดหนึ่ง ดวงตานั้นคว่ำลง อันเป็นการปิดพายุหะในม่านตาทำให้รอยพายุหะนั้นเป็นเส้นสีขาวไม่อาจมองเห็นม่านตา เห็นแต่เส้นสายที่แผ่กระจายออกมา ราวกับเส้นรังสีที่ฉายออกมาจากดวงตะวันเด็กสาวทั้งสองก็ลองแตะดูพบว่ามันเย็นละเยือกที่ปลายนิ้วมันดูไม่เหมือนสิ่งที่พึ่งแผ่พลังงานเพลิงเจิดจ้าไปเมื่อคู่นี้ ข้าคิดว่ามันเป็นลูกตาเต่าตีแต่ที่แท้ทำขึ้นมาจากหยก ซีวินเซียงเองก็ผิดหวัง ฉินมูยืนอยู่ข้างหลังลูกตาลูกหนึ่ง กำลังง่วนอยู่กับมัน พวกนางไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรแต่ผ่านม่านตาของดวงตานั้นก็เปิดรอยแง้มออกมาราวกับลูกพลับที่สุกจัดและแตกปีสองสาวพันเห็นรอยพายุหะอันสลับซับซ้อนเหลือขนานับที่ถูกกระตุ้นให้ทำงานขึ้นมาจากการเปิดม่านตา ราวกับว่าเป็นเครื่องกลไกที่ประณีตและแพรวพราวประกอบไปด้วยฟันเฟืองจำนวนนับไม่ถ้วน ในเสี้ยววินาทีถัดมา เพลิงร้อนแรงก็พวยพุ่งออกมาจากม่านตา ความร้อนแผดเผาแรงกล้ามากขึ้นทุกที ดวงตาพวกนางก็รั่นเปี้ยจากความร้อน เมื่อสายตาพวกนางจับจ้องมัน ซีหวินเซียงก็รีบดึงหลิงวี่จิ้วออกไป ทั้งสองก็เบินหน้าหลบ ไม่มองไปยังดวงตานั้น แสงสีขาวที่เหมือนกับหิมะ ก็ยิงออกไปจากดวงตาแผดเผาอากาศ พื้นกระเบื้องหยกขาว ทั้งหมดที่ปูพื้นกลายเป็นหินหลอมละลาย ในพริบตาตามเส้นทางที่แสงนั้นยิง แม้แต่หินหลอมละลายก็กำลังจะระเหยเป็นไอ ลำแสงนั้น ยิงไปโดนกระจกที่ปูหลังคาสองสามแผ่น แม้ว่ามันจะมีอักขระรูนจารึกไว้เพิ่มความทนทาน แต่มันก็ระเหยหายเป็นไอ หลิงวี่จิ้วกระโดดหยงด้วยการตกใจ หากว่าข้าถูกลำแสงนั้นยิงเข้า ข้าไม่ตายไปแล้วหรือ โชคดีที่ธิดาเทพเสี่ยงดึงข้าถอยออกมา ฉินมู่ยังคงง่วนกับข้างหลังดวงตา ดังนั้นเด็กสาวทั้งสองจึงเดินอ้อมมาดู พบว่าข้างหลังดวงตาเป็นรอยพยุหะประทับเอาไว้ด้วยอักขระรูนจำนวนมาก พยุหะนี้ไม่ได้ซับซ้อนมากมาย แต่มันยากจะจำแนกว่าเป็นพยุหะประเภทใด ฉินมู่ใช้ปราณชีวิตของเขาปรับแต่งพยุหะ โดยการปรับแต่งของเขา ม่านตาของดวงตาหยกค่อยๆเปิดออกไปข้างๆ และพลังงานเพลิงก็แผดเผาร้อนมากขึ้น ราวกับว่าเป็นดวงตะวันจริงๆ ที่พวยพุ่งความร้อนไปทั่วทุกทิศทุกทาง ทำให้ผู้คนยากจะทานทนได้ ต่อให้จะยืนอยู่เบื้องหลังดวงตานั้น พวกเจ้าหลับตา ฉินมู่เอ่ยขึ้น ตอนนี้ข้าได้เร่งพลังงานในพยุหะของดวงตานี้จนถึงขีดสุด ข้ากำลังจะทดลองรีม่านตานี้ให้แคบเท่ากับรูเข็ม เพื่อทดสอบพานุภาพของอาวุธวิญญาณนี้ อาวุธวิญญาณ ระหว่างสองสาวตกใจฉินมู่ก็ควบคุมพยุหะให้ม่านตาหดลง ทำให้แสงนั้นเข้มข้นแรงกล้าขึ้น หลิงวี่จิ้วและซีหวินเซียงก็รีบปิดตา แม้พวกนางจะปิดตา แต่ก็ยังสามารถมองเห็นลำแสงร้ายกาจน่ากลัวที่กรีดพุ่งออกไปราวกับใบมีด ฉินมู่หยุดยั้งการทำงานของพยุหะ ได้ยินเสียงหึ่งออกมาจากดวงตาหยก ลำแสงพลังหายไป พลังงานในบริเวณโดยรอบค่อยๆจางหาย สองสาวก็ลืมตาขึ้นมา แต่ก็ยังเห็น แต่ความมืดตรงหน้า แสงเจิดจ้าขนาดนั้น ทำให้เกิดความมืดในดวงตาของพวกนาง จากการถูกแผดเผา แม้พวกนางจะไม่ได้จ้องมองแสงโดยตรง แต่แสงจากดวงตาหยก ยังคงทำลายม่านตาของพวกนางผ่านเปลือกตาโชคยังดี ที่ว่าปราณชีวิตของพวกนางเข้มข้นมากพอ และการบาดเจ็บระดับนี้สามารถฟื้นฟูเยียวยาขึ้นมาเองได้ ฉินมูเดินออกมาจากข้างหลังดวงตาและมองขึ้นไปเขาอดจะตกใจไม่ได้เมื่อเห็นวิหารเบื้องหน้าพวกเขาถูกกรีดผ่าตรงกึ่งกลางโดยมีดแสงที่ยิงจากดวงตาหยกแม้ว่าวิหารจะยังคงตั้งตระหง่านแต่มันอาจจะพังลงเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นยิ่งไปกว่านั้นท้องฟ้าของโลกใต้น้ำแห่งนี้ยังมีรอยมีดที่กรีดผ่านรอยแยกใหญ่เปิดขึ้นมาที่ม่านคุ้มกันอันค้ำยันแรงกดดันจากใต้ทะเลลึก น้ำทะเลก็กำลังไหลรั่วเข้ามา ฉินมู่ก็ลูบคางตัวเองอย่างครุ่นคิด และทิ้งหนวดสองสามเส้นของตนออกมาเมื่อรูปปะไปโดน เด็กหนุ่มนั้นสูดหายใจจากความเจ็บปวดแต่นั่นไม่ใช่อาการเจ็บจากร่างกายแต่เป็นความเจ็บปวดในใจ จากการทดสอบพานุภาพของดวงตาหยกเมื่อครู่ เขาได้ทำลายม่านคุ้มกันของโลกพิสดารแห่งนี้โดยบังเอิญ และภายในไม่กี่วันน้ำทะเลจะเข้ามาท่วมสถานที่แห่งนี้จนหมด ซีหวินเซียงมองไปยังน้ำสองสามหยดที่ร่วงลงมาจากวิหารและสิ่งก่อสร้างที่ดูมั่นคงสถาพรเป็นอย่างยิ่ง ก็ส่งเสียงเอียดอาดราวกับว่าไม่อาจทานทนรับน้ำหนักวิหารก็เริ่มเอียงไปด้านหลังโดยเสียงคืบคาบสองสามครั้งมันก็ล้มแตกเป็นสองเสียง ฝุ่นและควันก็พวยพุ่งเผยเห็นโครงกระดูกใหญ่มหึมาของสัตว์เถื่อน นั่นคือโครงกระดูกของเต่าตี้สายเลือดบริสุทธิ์แต่นั่นกระดูกของมันยังคงถูกผ่าออกเป็นสองส่วนจากลำแสง เมื่อวิหารถล่มลงมาโครงกระดูกเต่าตี้จะเผยออกให้เห็นและมันใหญ่โตมหึมาเทวราชกล่าวถูกต้องแล้วเจ้าลัทธิฉินหรือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม ไม่ใช่เพียงแต่ซีวินเซียงหลิงวี่จิ้วก็อุทานด้วยความเสียดาย นี่คือวิหารคือโลกใต้น้ำอันลึกลับแต่กลับถูกฉินมู่ทำลายไปด้วยการเล่นของเล่นใหม่ของเขาเด็กเลี้ยงวัวเจ้ามีชื่อแต่ยังไม่มีฉายานามดังนั้นให้ข้าตั้งฉายาเจ้าหน่อยเรียกเจ้าว่านักหรือ ฉินนักหรือ ฉินมู่ก็ปวดใจสีหน้าเขาก็แดงขึ้นมาด้วยความอับอายเมื่อได้หลิงวี่จิ้วเอ่ยแบบนั้น ข้าไม่ใช่ฉินนักหรือข้าไม่ได้รื้อพังอะไรเลยนะอย่าพูดซีสัวและใส่ร้ายคนบริสุทธิ์อย่างข้าสิ ซีวินเซียงเอ่ยว่าเจ้าบริสุทธิ์งั้นหรือแค่ครั้งแรกที่เจ้าไปถึงภูเขานักบุญเจ้าก็รื้อพังโถงสามราชันแล้วหลิงวี่จิ้วก็ยิ้มเจ้ารื้อพังบัณฑิตนิเวศอย่างต่ำก็สามหนใช่ไหมล่ะ ราชวังรอบๆวิหารสวรรค์ก็ถูกพวกลัทธิมารฟ้าเจ้ารื้อพังจนหมด ยังมีข้าได้ยินว่า เมืองขึ้นสวรรค์พังถล่มไปทั้งเมืองนั้นเป็นฝีมือเจ้า แล้วดูสิ พวกเราเพิ่งจะมาถึงที่นี่เมื่อกี้ โลกใต้น้ำนี้ก็ถูกเจ้ารื้อจนพังไปแล้ว สถานที่นี้อาจจะดำรงอยู่มาหลายหมื่นปี แต่มันจะพังหายไปในช่วงเวลาที่เจ้าเดินเข้ามา ฉินมู่ก็หัวเสีย อย่าพูดมั่วๆ อย่าพูดมั่วๆ สองสาวล้อเลียนเจ้าลัทธิฉินผู้ยิ่งใหญ่ พอหอมปากหอมคอ และเดินเข้าไปคุมสิ่งที่พอมีประโยชน์จากซากวิหาร หลิงวี่จิ้วแบกเสาใหญ่สองต้นเข้ามา วางไว้ตรงหน้าฉินมู่ เสาทั้งสองนี้น่าจะหนักถึงหมื่นชั่ง แต่กระนั้นนางก็ยังคงแบกมันมาได้ด้วยกำลังเถื่อน ซีวินเซียงก็ชมปากเปาะ คนอ้วนนี่แข็งแรงจริงๆ ข้าไม่เหมือนองค์หญิงจิว อ่อนแอเบาบางจนแทบจะปลิวไปตามสายลม หลิงวี่จิ้วนั้นก็โมโห และหมายจะกดซีวินเซียงให้ลงกับพื้น แต่ทว่าในเมื่อฉินมู่อยู่ข้างๆ จึงไม่เหมาะนัก นางจึงเอ่ยว่า ใช่แล้วธิดาเทพเซี่ยง นั้นเบาบางจนแทบจะปลิวไปตามสายลมจริงๆ ผอมแห้งเกินไป ขนาดว่าที่หน้าอกเจ้ามีเนื้อหนังไม่ถึงสองตำลึงด้วยซ้ำ ซีวินเซียงก็เดือดดาลและเอ่ยว่า ข้ายังอายุน้อยและกำลังโต มีประโยชน์อะไรจะใหญ่โตขนาดนั้น เดี๋ยวมันก็เหี่ยวยานตอนแก่อยู่ดี ไม่ใช่หรือ สองสาวมองกันก่อนจะสะบัดผึด เจ้าลัทธิผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถหลอมสร้างเสาสองต้นนี้ให้เป็นอาวุธวิญญาณได้หรือไม่ หลิงวี่จิ้วถามขึ้น ฉินมู่กำลังตรวจตาดูดวงตาหยกอีกดวง พยายามทำความเข้าใจแง่อัศจรรย์ในการขับเคลื่อนสิ่งของนี้ เขาจึงไม่ทันฟังว่าพวกนางตบตีกันเรื่องอะไร โลหะชนิดนี้ยากจะเสาะหา ดูเหมือนจะมีโลหะชนิดอื่นผสมอยู่ข้างใน และเพราะการเจือโลหะอื่นเข้าไป คุณภาพและความยืดหยุ่นมัน จึงแข็งแกร่งเหนือล้ำกว่าเหล็กผลึกเหมัน ฉินมู่ตรวจสอบเสาทั้งสองต้น และค่อนข้างตกใจผู้ฝึกวิชาเทวะในจักรวรรดินั้น มักจะมุ่งเน้นความบริสุทธิ์ของสินแร่ที่ใช้ในการหลอมสร้างอาวุธวิญญาณของตน แต่เสาสองต้นนี้ไม่ใส่ใจเรื่องความบริสุทธิ์ของสินแร่ชนิดเดียว ด้วยการผสมโลหะชนิดอื่นเจือปนเข้าไปในทองแดง ความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นของเสาทั้งสองจึงเพิ่มมากขึ้น เจ้าสามารถหลอมสร้างอาวุธก้าวมังกรแบบที่ข้าอยากได้ได้หรือไม่ ได้สิ ชินมู่เนี่ยมีความมั่นใจ วิชาตีเหล็กของข้านั้นยอดเยี่ยม ข้าไม่ได้โกหกนะ เขาเริ่มขับเคลื่อนพายุหะในดวงตาหยกตะวัน หลอมเสาทองแดงหนึ่งต้น เพื่อหลอมสร้างเป็นค้อนยักษ์ก่อนจากนั้นเขาจึงให้หลิงวี่จิ้วขับเคลื่อนปราณชีวิต แสดงแบบอุดมคติอาวุธวิญญาณของนาง แสดงการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างของอาวุธก้าวมังกร เขาคิดคู่หนึ่ง จึงนำพู่กันและกระดาษออกมาวาดพิมพ์เขียว ก่อนจะเริ่มการตีเหล็กหลอมสร้าง สองวันถัดมา ฉินมู่ก็หลอมสร้างอาวุธก้าวมังกรสำเร็จในที่สุด มันเป็นก้าวมังกรที่สามารถเข้ามาประกอบกันเป็นค้อนใหญ่ หรือแยกจากกันเพื่อก่อรูปเป็นเพลิงเทวะเก้ามังกรบดบังโดยการเชื่อมต่อหางของพวกมันเป็นทอดๆร่างของมังกรอ่อนนุ่มเขาได้ประสานวิชาวิญญาณเสกสรรเข้าไปในตัวพวกมันด้วยระดับหลอมสร้าง ทำให้พวกมันสามารถมีการเปลี่ยนแปลงอันหลากหลายอย่างเช่นแม้ว่ามังกรทั้งเก้าจะถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะ แต่พวกมันแต่ละตัวมีกระดูกมากกว่าเก้าร้อยชิ้นในร่าง ทำให้พวกมันสามารถแหวกว่ายไปมาในอากาศได้อย่างอิสระ แต่ละตัวมังกรมีเกล็ดมากมายสามารถถอดหลุดออกจากร่างของมังกรได้เกล็ดเหล่านี้คมกริบเป็นอย่างยิ่ง และสามารถใช้เป็นอาวุธได้เช่นกัน นอกจากเกล็ดมังกรกรงเล็บมังกรก็เหมือนกับตะขอเกี่ยวที่ร้ายกาจคมกริบ เขี้ยวมังกรก็ประดุจใบมีด หนวดทั้งสองของมังกรแต่ละตัวก็เหมือนกับโซ่ที่อ่อนนุ่มเป็นพิเศษแต่แข็งแกร่งทนทานสามารถใช้มัดผู้คนได้เมื่อเก้ามังกรมารวมตัวกันมันจะสร้างเป็นกำแพงเก้ามังกรเกล็ดมังกรก็จะก่อขึ้นมาเป็นผิวกระจก ส่วนข้างหลังก็จะเป็นเศียรมังกรทั้งหลาย แม้ซีหวินเซียงและหลิงวี่จิ้วจะไม่ค่อยรู้เรื่องการหลอมสร้างอาวุธแต่พวกนางยังคงมองเห็นได้ว่าอาวุธเก้ามังกรที่ฉินมู่หลอมสร้างขึ้นมา มหัศจรรย์เป็นพิเศษ อาวุธนี้ดูเข้ากับหลิงวี่จิ้วได้อย่างไร้ที่ติ องค์หญิงก็วิ่งเข้าไปรับอาวุธอย่างตื่นเต้นแปรเปลี่ยนปานชีวิตของนางให้กลายเป็นอักขระรูนประทับเอาไว้ในอาวุธเก้ามังกรใช้ปานชีวิตของนางหล่อเลี้ยงมัน หลังจากทดลองใช้อยู่คู่หนึ่ง นางก็รู้สึกว่ามันควบคุมง่ายสามารถแปรเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ดังใจนึกไม่เร็วไม่เร็วเลยหลิงวี่จิ้วชมไม่หยุดเด็กเลี้ยงวัวฝีมือตีเหล็กเจ้านั้นไม่เลวเพียงด้อยกว่าฝีมือผู้ช่วยเสนาบดีกระทรวงการงานไปเล็กน้อยเท่านั้นซีหวินเซียงมองมารู้สึกอิจฉานางจึงขับเคลื่อนปานชีวิตแสดงแบบอุดมคติอาวุธวิญญาณของนางเป็นเส้นไหมที่มีการเปลี่ยนแปลงร้อยแปดพันเก้า ใครจะคิดว่าเหล็กกล้าที่ผ่านการตีขึ้นรูปจากสามารถอ่อนนุ่มได้ขนาดนั้นเหมือนม้วนพันรอบนิ้ว การหลอมสร้างอาวุธวิญญาณได้ถึงระดับที่สามารถม้วนพันรอบนิ้วได้ไม่ใช่เรื่องเรียบง่ายเพียงแค่รู้จักการทุบตี เจ้าลัทธิอาวุธวิญญาณข้าเรียกว่าหนึ่งพันเส้นไหม มันเป็นทั้งกระบี่เป็นทั้งเวทมนต์ต้นแบบของมันคือคัมภีร์มารฟ้าของลัทธินักบุญพวกเรา เจ้าลัทธิสามารถหลอมสร้างโลหะให้อ่อนนุ่มประดุจเส้นไหมได้หรือไม่ ฉินมู่ก็ดู แบบในอุดมคติอาวุธวิญญาณของนาง หลอมสร้างกระบี่ที่ละเอียดอ่อนและนุ่มราวกับเส้นไหมทั้งยังหลอมสร้างผนึกอักขระรูนเวทมนต์ลงไปในนั้น นับว่าเป็นเรื่องยากมาก ข้าเคยเรียนวิธีทำมาก่อนแต่ไม่เคยทดลองสร้างเลยแม้แต่ครั้งเดียว ให้ข้าลองดูแล้วกันหนึ่งพันเส้นไหมของซีวินเซียงยุ่งยากกว่าอาวุธเก้ามังกรของหลิงวี่จิวมันละเอียดประณีตต้องให้โลหะถูกทุบจนถึงขีดจำกัดของความยืดหยุ่นของมัน ก่อนจะยืดมันออกเพื่อหลอมเยื่อโลหะอันบางกว่าไหมธรรมชาติ ความหนาของไหมธรรมชาตินั้นอยู่ที่หนึ่งฉือ แต่ยังมีหน่วยที่เล็กกว่านั้นคือ หู เว่ย เซียน ซ่า เฉิน อ้าย เมียว โม่ และอื่น ฉินมู่สามารถรีดเยื่อโลหะให้บางถึงขนาดเฉิน และไอ้เท่านั้น บางกว่านี้เขาทำไม่ได้ เมื่อความบางไปถึงจุดนั้นมันต้องใช้ การจารึกรอยอักขระรูน ยิ่งอาศัยความประณีตอย่างสาหัส ตัวฉินมู่และซีหวินเซียงล้วนแต่ฝึกคัมภีร์มารฟ้า ทั้งสองจึงอุตสาหะร่วมมือกันในการจารึกอักขระรูนทั้งหมดลงไปบนเยื่อโลหะ ระหว่างที่พวกเขาทำแบบนั้นก็ทำให้เยื่อโลหะขาดไปหลายที ฉินมู่ต้องหลอมสร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นฉินมู่ก็ม้วนเยื่อโลหะอย่างระมัดระวัง และเริ่ม ทุบขึ้นรูปมันอีกครั้ง ก่อนจะตีมันให้แผ่ออกมา แล้วจารึกอักขระรูนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดเขาก็หลอมสร้าง หนึ่งพัน เส้นไหมสำเร็จ จิตของซีหวินเซียงก็เคลื่อนไหว และ หนึ่งพัน เส้นไหมก็แปรเปลี่ยนเป็นแถบแพรที่ผูกไว้รอบเอวของนาง น้ำทะเลในโลกใต้น้ำลึกขึ้นทุกที และพวกเขาไม่อาจอยู่ที่นี่ได้ ฉินมู่กับเฟ้นปานของตน เส้นด้ายถักทอเป็นตาข่ายที่โอบทั้งสองเอาไว้ และเอ่ยว่าพวกเราขึ้นไปกันเถิด ทั้งสามคนรีบไปยังหม้อใหญ่ ดวงตาซีหวินเซียงก็เป็นประกาย นางหมายจะยกหม้อนี้ขึ้น เพื่อนำมันไปด้วย แต่นางทำแบบนั้นได้อย่างไร ในเมื่อหม้อนี้หนักเกินจินตนาการ ด้วยพละกำลังทั้งหมด นางทำให้มันขยับไม่ได้แม้แต่น้อย หน้าอกแบนๆก็อ่อนแออย่างเงี้ยแหละ หลิงวี่จิ้วเอ่ย เอาหน้าอกใหญ่ๆของเจ้ามาลองยกเองดูสิ หลิงวี่จิ้วก็ก้าวออกไป แต่นางไม่คิดว่าหม้อหนักจะหนักขนาดที่ว่าแม้แต่นางก็ไม่อาจยกขึ้นได้ ใบหน้านางก็แดง ฉินมู่เอ่ยว่าหม้อนี้พ่นน้ำวิเศษออกมาตั้งมากมาย มันก็พวยพุ่งสูงขึ้นไป สองพันหกร้อย วาถึงบ่อน้ำพุ น้ำหนักของมวลน้ำที่ถูกพ่นออกมาจากหม้อน้ำนี้อาจจะหนักเท่ากับภูเขา ยังมีน้ำหนักของหม้อเองอีกด้วย วัตถุนี้ต้องเป็นเทพซาตาอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเจ้าเลิกคิดไปได้เลยว่าจะเอามันไปด้วยนะ ทั้งสองถอนหายใจอย่างเสียดาย ตามฉินมู่ว่ายขึ้นไป ผ่านไปสักพักพวกเขาก็ลอยถึงผิวน้ำ หลิงวี่จิ้วก็ยิ้ม คราวนี้พวกเราได้สมบัติมาไม่ใช่น้อย ดังนั้นย่อมไม่ใช่การประชนภัยที่เสียเปล่า องค์หญิงได้สมบัติมามากแค่ไหนล่ะ สมบัติพวกนั้นมันเป็นประเภทใดกัน เสียงหนึ่งดังจากข้างๆบ่อน้ำ ทั้งสามคนก็รีบเหลียวไปมอง พวกเขาเห็นหลงเจี้ยวนั้นนั่งอยู่บนหัวงูแดง ร่างใหญ่โตมหึมาของสัตว์ร้าย หลงเจี้ยวนั้นเผยรอยยิ้ม สายตาของนางจับจ้องคนทั้งสาม เจ้าลัทธิช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ทำให้ข้าต้องเหนื่อยหนักในการตามหาตัวเจ้า ตายซะ หลิงวีจิวและซีหวินเซียงก็ฟาดขึ้น ทะยานขึ้นไปขับเคลื่อนอาวุธเก้ามังกร หนึ่งพันเส้นไหมของพวกนางเข้าโจมตีหลงเจี้ยวนั้น โดยไม่เสียเวลาพูดคุยแม้แต่น้อย โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ